ไปกันต่อที่จังหวัดนครพนมค่ะ นำโดยนายวันชัย จันทร์พร ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม เป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่บ่อน้ำพระอินทร์ บริเวณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งในการนี้เองค่ะ มีหัวหน้าส่วนราชการ พลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ ลูกจ้าง พนักงานรัฐวิสาหกิจทุกสังกัด และจิตอาสา รวมถึงประชาชนชาวนครพนมกว่า 2,000 คนในการเข้าร่วมพิธี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ ได้มีการประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา จากนั้นได้มีการเชิญขันน้ำและที่ตักน้ำไปยังเสลี่ยง พร้อมเคลื่อนริ้วขบวนเดินจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปยังองค์พระธาตุพนม โดยตลอดเส้นทางค่ะ ที่ริ้วขบวนเชิญขันสาครผ่านประชาชนได้มีการนั่งนะคะ สองฝั่งถนน พร้อมโปรยดอกไม้สีเหลืองตลอดเส้นทางเพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมแห่รอบองค์พระธาตุจำนวนสามรอบนำกัน จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้มีการเชิญขันน้ำและที่ตักน้ำไปยังภายในพระอุโบสถวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร สถานที่ประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในระหว่างการประกอบพิธีค่ะ สายฝนตกลงมาโปรยปรายตลอดเวลา ซึ่งก็ได้มีการสร้างความชุ่มฉ่ำให้กับผู้เข้าร่วมพิธีในเทื่อนี้นำ